สวัสดีครับสวัสดีชาวมวยไทยแฟนมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องคัดมวยสยาม วันนี้มาพบกับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงที่หนึ่งเริ่มชกตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถ่ายทอดสดผ่านช่อง ทู โฟร์ ยู ช่วงที่สองถ่ายทอดสดผ่านกลุ่มพลังใหม่ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก่อนเข้ารับฟังวิเคราะห์ขอฝากแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับจะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับสมาชิกชาวมวยไทยที่ชอบลุ้นมวยเชียร์มวยผมแนะนำมวยพักยกมวยเดี่ยวมวยเต็งออกตัวได้ตลอดมีทุกสังเวียนให้เล่นสมัครวันนี้เพียงแค่หนึ่งร้อยรับเข้ากลุ่มฟังภาคมวยฟรีๆไปเลยตลอดชีวิตยังไม่พอมีทายผลมวยทุกวันเพียงทายถูกสี่คู่รับเงินสดโอนเข้าบัญชีเลยห้าร้อย ใครสนใจเข้าร่วม แอท พี เค สามสองหนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code มาร่วมสนุกกันคุ้มสุดคุ้มเลยครับ คู่มวยศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้มีแปดคู่ครับ ทีเด็ดวันนี้คัดมวยสยามคัดมาให้ทั้งหมดสี่คู่ครับมาดูกันคู่ที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มุมแดงเจริญพรใต้คูบอนอายุยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครชกมาแล้วร้อยกว่าไฟเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องแข่งสายแรงหมัดต่อยแรงต้นๆได้ลุ้นก่อนไฟล่าสุดต่อยเมื่อเดือนกรกฎาคมชนะคะแนนกับเจ้าเพชรอุดมนอนลิศรในศึกมวยไทยพลังใหม่มาดูกันที่มุมน้ำเงินยอดธนพลธนพลรีสอร์ทอายุยี่สิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราชกมาแล้วห้าสิบไฟเป็นมวยขวามวยเดินฝีมือจัดจ้านเตะขาเจาะยางอาวุธหลากหลายหมัดต่อยแรงรวดเร็วผลงานสามไฟล่าสุดชนะมาหนึ่งไฟแพ้สองไฟห่างหายเวทีมวยนานไปหน่อยล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งกับเจ้ายอดนำชัยแฟร์เทคในศึกวันลุมพินีเมื่อปีที่แล้วคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนฝีมือเจอฝีมือเจ้ายอดธนพลจะเป็นมวยบู๊มวยเดินเตะขาต่อยหมัดหัวใจไม่สู้ดีเท่าไหร่ไปปลายมีเหนื่อยมีอาการทางเจ้าเจริญพรจะเป็นมวยฝีมือมีอาวุธหนักแรงทุกลูกเตะแรงต่อยแรงมีซอกสวนหัวจิตหัวใจดีไฟนี้มองว่าเจ้าเจริญพรจะสามารถชนะเจ้ายอดธนพลได้คู่นี้ชอบมุมแดงเจริญพรใต้คูบอดต่อไปเป็นคู่ที่สองช่วงที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มุมแดงขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาจากจังหวัดตรังชกมาแล้วสี่สิบไฟเป็นมวยเข่าอาวุธครบเครื่องสูงยาวเข่าในเหนียวหัวใจดีไม่หล่นก่อนไปปลายมีลุ้นผลงานสามไฟล่าสุดแพ้มาสองไฟชนะหนึ่งไฟล่าสุดแพ้นอกยกสองให้กับเจ้าสิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรี เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มาดูกันที่มุมน้ำเงินเทพมังกร ซี เอ็ม เอ Academy อายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มาจากจังหวัดชุมพรชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งจิ้มหมัดโยนแทงเสียบเข่าแรงปลายแข็งแกร่งผลงานสามไฟต์ล่าสุดชนะมาหนึ่งไฟต์แพ้สองไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยกสี่กับทางเจ้านพชัยปอเพชรไข่แก้วในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อเดือนที่ผ่านมาคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนฝีมือเจอฝีมือทางเจ้าขุนศึกเอิร์ธจะเป็นมวยเข้าเตะหนักต่อยแรงแต่ไปปลายการออกอาวุธจะช้ากว่าทางเจ้าเทพมังกรจะเหลี่ยมเชิงดีมีเข่า ศอกคมสูงยาวกว่าได้เปรียบช่วงชกคู่นี้ชอบมุมน้ำเงินเทพมังกร ซี เอ็ม เอ Academy ต่อไปเป็นคู่ที่สามช่วงที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มุมแดงสิริโชคสอสมหมายอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟต์ เป็นมวยเข้าเปิดเกมสาดแข้งเตะหนักปล้ำตีแข็งแกร่งฟันศอกแรงบูดุดันอาวุธหนักแรงทุกลูกไปปลายมั่นคงผลงานสามไฟชนะมาสองไฟแพ้หนึ่งไฟล่าสุดชนะน็อกยกสามกับเจ้าเพชรผาแดนจิตเมืองนนท์ในศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนที่ผ่านมามาดูกันที่มุมน้ำเงินบินเหลี่ยมธนวัฒน์อายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาจากจังหวัดสงขลาชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวาขอปล้ำตีแข็งแกร่งขวางหน้าแทงแหลมผลงานสามไฟล่าสุดชนะมาหนึ่งไฟแพ้สองไฟ ล่าสุดชนะนอกยกหนึ่งกับเจ้าเพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนที่ผ่านมาคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนบูเจอฝีมือเจ้าสิริโชคจะเป็นมวยบูเตะขาต่อยหมัดได้เปรียบเรื่องขยันออกอาวุธทางเจ้าบินจะเป็นมวยฝีมือกันได้โต้ได้ดักเสียบดักแทงจะได้เปรียบเรื่องช่วงชกจะยาวกว่าหน่อยๆฟอร์มล่าสุดมองว่าเจ้าสิริโชคดูดีกว่าครับมีอาวุธหนักความเป็นมวยดีความอึดความทนหัวใจสู้ดีกว่าคู่นี้ชอบมุมแดงสิริโชคสอสมหมายต่อไปเป็นคู่เอกช่วงที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มุมแดงเพชรเอกเกียรติจำรูนอายุยี่สิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบ มาจากจังหวัดสระบุรีชกมาแล้วร้อยกว่าไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือเข้าในเหนียวสาดแข้งรุนแรงขวางหน้าแทงปลายแข็งแกร่งผลงานสามไฟชนะมาหนึ่งไฟแพ้สองไฟล่าสุดชนะคะแนนกับเจ้าคมกริตเจพาวเวอร์รู้ภูเก็ตในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามาดูกันที่มุมน้ำเงินเพชรสุพรรณปอประจันศรีอายุสามสิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีชกมาแล้วร้อยกว่าไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหนักแรงเลี่ยมเข่าดีหมัดศอกรวดเร็วรุนแรงเจ้าของฉายาเสือยิ้มยากผลงานสามไฟชนะมาสองไฟแพ้หนึ่งไฟ ล่าสุดชนะนอกยกสี่กับทางเจ้าอัญชันเจพาวเวอร์รูปเชียงใหม่ในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อเดือนที่ผ่านมาคู่นี้ฝีมือเจอฝีมือเก๋าเจอเก๋าประสบการณ์ช่วงชกสูสีทางเจ้าเพชรเอกจะเป็นมวยฝีมือชิงจังหวะดีกว่ามีศอกมีเข่าเสริมแต่ไปปลายออกอาวุธช้าทางเจ้าเพชรสุพรรณจะขยันเดินขยันออกอาวุธอาวุธหนักแรงทุกลูกเข้าในเหนียวได้เรื่องความอึดความทนหัวใจสู้ดีช่วงชกจะยาวกว่าหน่อยๆฟอร์มตอนนี้มองว่าเจ้าเพชรสุพรรณมาดีกว่าครับคู่นี้ชอบมุมน้ำเงินเพชรสุพรรณปอประจันศรีจัดไปนะครับทีเด็ดมวยวันนี้สี่คู่ถ้าสมาชิกฟังแล้วชอบก็จัดตามมาครับใครฟังแล้วขัดสวนได้ครับส่วนท่านใดสนใจทีเด็ดมวยทุกคู่ แอท พี เค สามสองหนึ่ง หรือสแกนเข้ากลุ่มมีทีเด็ดให้ทุกคู่ทุกวัน สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่องวิเคราะห์มวยสยามฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับข้อมูลเนื้อหาที่ผมรวบรวมมาอาจจะมีความบกพร่องหรือมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ